เม้าท์มอยซอยเก้าจะพาไปดูสปิริตในการทำงานของโมมนชนก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปุ๊กลุก ฝนทิพย์ค่ะที่บอกว่าวิกน้อยสีทุ่มเงินตั้งแปดหลักเพื่อซื้อตัวจริงหรือไม่
เมามอย เก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ยกตำแหน่งดาราสุดกตัญญูให้สาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ไปเลย หลังเจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วน กับข่าวลือที่ว่าวิกน้อยสีทุ่มเงินกว่า ยี่สิบ ล้าน เตรียมดึงไปเข้าสังกัด ซึ่งสาวตาคมย้ำชัดว่ายังไม่มีใครมาทาบทามทั้งนั้น แต่ถึงจะมีคนยอมทุ่มเงินจริงตนก็ไม่สน ขออยู่ใต้ชายคาวิกหมอชิตผู้ปลุกปั้นตลอดไปจ้า
ละลอ
ส่วนสาวโมมนชนกช่วงนี้ต้องการกำลังใจจากหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์เอ้ยจากแฟนคลับด่วนๆเป็นเพราะโหมงานหนักถ่ายละครสามเรื่องติดแทบไม่ได้พักผ่อนจนอ่อนเพลีย แต่ชีก็ยังกัดฟันสู้หม่ำวิตามินบำรุงกำลังแทนเพราะไม่อยากพักจนทำให้เสียงานอ้าวชาวซอยเก้าขอปรบมือดังๆให้ไปเลย
ไหวปะแก
ทำเอาแฟนคลับที่ไปรอรับนักร้องหนุ่มสุดฮอตจัสตินบีเบอร์ที่เดินทางไปร่วมประชุม Hillsong Church Conference สองพันสิบห้า ที่ออสเตรเลีย ฟินสุดๆ เพราะหนุ่มจัสตินเดินไปถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนคลับแบบใกล้ชิดทำเอาแต่ละคนน้ำตาไหลปลื้มปริ่มกันยกใหญ่ อ้าวจะรอช้าอยู่ใหญ่ เขาไปกดไลค์กดแชร์ซุปตาคนโปรดกันรัวๆเลยนะจ๊ะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เอนเตอร์เทน จ้า
ดี ดี
แต่ข่าวดีๆยังไม่จบเท่านี้ เพราะชาวซอยเก้าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอูทาดะ ฮิคารุกันก่อน ที่ตอนนี้เธอคลอดลูกคนแรกแล้ว หลังจากจูงมือแฟนหนุ่มชาวอิตาเลียนฟรานเชสโก กัลลีอาโนเข้าพิธีวิวาห์เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วอาอาจจะเพศหญิงหรือว่าชาย เขาไปหาคำตอบกันได้ที่แอปพลิเคชัน Nine Entertain ใครยังไม่มีโหลดได้ทันทีทุกระบบปฏิบัติการเลยจ้า
ต้องงี้สิ